สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนในการเพิ่มนะยอดผู้ติดตามหรือยอด follow นะครับของ TikTok นะครับส่วนคนมียอด follow น้อยยอดผู้ติดตามน้อยนะครับก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมก็ได้เลยสวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลย ก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับสวัสดีการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลย ผลของการนะครับวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้นะพอเข้ามากันแล้วจะเป็นหน้าแบบนี้เลย จะเป็นหน้าเว็บไซต์ KMMKTS นะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองสำหรับนี้เขาจะเล่าลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกได้บนความมือตัวนี้เลยนะฮะ วิธีการสมัครสมาชิกนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลย ส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับโดยการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะในการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ที่ Google ตรงนี้กันไปเลยนะครับก็กดลงชื่อใช้ไปเลย ในการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้าไปสู่เว็บไซต์ KMMKT กันแล้วนะครับตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram นะครับ TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter XO นะครับ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้เป็นเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับ ก็เลือกที่ TikTok นี้เลยนะครับ จากนั้นหมวดหมู่นี้ หมวดหมู่ตัวนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราเลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ TikTok ทั้งหมดเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ผมเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็เลือกไปที่เพิ่มผู้ติดตามเลยนะครับ จากนั้นบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้เราเลือกใช้กันหลายบริการกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้ ตัวนี้ผมเลือกใช้บริการที่2ตรงนี้นะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นมีคำอธิบายตรงนี้แล้วอ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือเมสคำบอกเราตรงนี้ ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับ จะเป็นรายละเอียดในการใช้บริการ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็ไปลิงก์ของโปรไฟล์นะครับ TikTok มาเลยก็ไป Copy ลิงก์มา Copy ลิงก์ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ หรือปริมาณในการเพิ่มเข้าไปก็ได้เลยการใส่100ก็ใส่100เข้าไป จากนั้นเว็บไซต์ต้องการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเราแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย บริการกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ถ้าขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมก็แค่อดใจรอสักครู่นะครับให้เว็บไซต์ดำเนินการให้เราจนเสร็จสิ้นเลยนะครับ ก็ตามเวลาที่เราเลือกไว้กันนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะผมจะแนะนำเมนู ครับต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ สำหรับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ จะมีช่องทางสแกน QR Code อั่งเปา Wallet นะครับชิวเพย์นะครับคริปโต คริปโตตรงนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์ครับ US ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้ด้วยหรือจะใช้ของ TrueMoney ตัวนี้ก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างก็สามารถเลือกใช้และทำตามกันไปได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยครับว่าสั่งซื้อบริการไหนไปก็จะมี ID นะแล้วก็บริการที่สั่งซื้อนี่ครับส่วนนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเนี่ยเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับ ก็ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้ก็ได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตัวนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วสามารถเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยนะก็แค่ Copy ลิงก์ตรงนี้กันไปนะแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะของคุณผู้ชมได้ใช้เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะครับแถมยังมีอัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% อีกด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลย ส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาตรงนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนก็ได้เลยจะเป็นรายละเอียดการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามานะครับดาวน์โหลดบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินให้หาเราย้อนไม่ขึ้นยังไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลยสามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานี่ครับเรามาเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะตอนนี้ยอดติดตามของเราหรือยอด follow ของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับตอนนี้ยอดติดตามหรือยอด follow ก็อยู่ที่72ก็สามารถกด refresh หน้าจอ1ครั้งได้เนี่ยเพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง ก็เพิ่มมาเป็น73แล้วนะครับจะเพิ่มมาเป็นดีเรื่อยๆให้กับเรานะครับจนครบเลยนะก็ตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้กันนะครับก็อดรอกันสักครู่นะก็ใช้เวลากันสักหน่อยนะครับตอนนี้ผมจะรอเหมือนกันนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาทีตอนนี้ยอดติดตามหรือยอด follow เราเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับ เอาเรากลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราทำการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มมาเป็น172นะครับจนครบเลยนะครับก็จะเหลืออยู่ที่72แล้วเพิ่มขึ้นมา73นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆให้กับเราจนครบแล้วนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดในการใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการจะใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนะครับส่วนสาระของคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ